มาแล้วมาแล้วเคล็ดลับความสวย
อ่า
อะไรของเธอเธอเป็นอะไร
<laughs> อยากรู้ราคา
เอออยากรู้ราคาอะไร
ก่อนอื่นต้องอยากรู้ราคาก่อน
อะไรหรอราคาอะไร
เมื่อกี้คุยกับหุ่นหุ่นไม่ตอบอะไปทำที่ไหนก็ไม่ตอบซะเลยอ่ะ
เออ ดำมิดขนาดนั้นเออนะคะ
โอ้ คุณแม่ล่ะ
เดี๋ยวอกอะเหรอ
คุณแม่บอกเออบอกก่อนเร็ว
เรื่องอกอะเหรอ
หลายคนไงนะ
ถ้าเกิดจะสันนะนะ
เออ
ถ้าเกิดคุณจะสันนะถ้าเกิดว่าคุณจะสันข้างนอกแบบที่ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลแต่เป็นคลินิกถูกต้องเนี่ย
เออ
มันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณอ๋อห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
น้องเคยได้ยินเพื่อนน้องคนหนึ่งไปทำในโรงพยาบาล
ห้าหมื่น อ่ะ
นางก็เป็นแบบ คือจะบอกเป็นไงก็อยู่ในวงการแบบก้าวขาเข้าไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเออเออวงการอะไร
สวยมากวงการบันเทิงนั่นแหละ
เออเออเออ
ร้องเพลงไง
เออเออ
นางแบบสวยมากหน้าอกเป็นหยดน้ำ
อืม
ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
อ๋อ
ต่อสองเต้า
นะคะอันนั้นคือแบบว่าไม่ได้ใส่กล้องไง
ใส่กล้องคืออะไรแม
ใส่ก่ล้องคือแบบว่าเอากล้องเข้าไปป๊าบแล้วก็ไปผ่าแบบว่าไม่ไม่ไม่ให้มีบาดแผล
มีมีเดี๋ยวนี้มีด้วยเหรอเท่าไหร่
อ่ะมีสิคุณแม่ทำนั่นมาคุณแม่ทำมา
ใส่กล้อง
อ่าใส่กล้องมามันก็จะไม่ช้ำไม่บวมมาก
เท่าไหร่
ก็หนอนเนาะแสนห้า เออแต่คุณแม่ฟรี
คุณแม่ไม่น่าบอกคือไอ้ข้างหลังคุณแม่ไม่น่าบอกจริงๆอะมันทำให้หลายคนอิจฉาไง
<laughs> แต่ว่าหน้าติดอยู่ที่ลิปอะ
อย่าอย่าพูดอย่าพูดพูดไม่ได้นะคะ
เอาจริงเหรอ
ไม่ได้นะคะไม่ให้นะคะ
เออเอาจริงเหรอ
เราไม่ได้ซื้อโฆษณานะคะไม่ได้นะคะคุณแม่
เออนะฮะเออ
คุณแม่แสนห้าหรอ
แสนห้าแสนห้าเดี๋ยวนี้มีมีอยู่
เดี๋ยวนี้มีเหรอ แล้วไม่เจ็บเลยเหรอคุณแม่
ก็ก็ก็ไม่เจ็บอ่ะ
โอ้แต่ต้องมีเงินมีเงินเผื่อไว้เหมือนเหมือนไม่ได้ดาวรถนะเขาเรียกว่าดาวนม
เออก็ไม่เจ็บ ไม่จริงๆนะในเรื่องของการทำทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายคือไม่ใช่ว่ามีการทำเยอะแยะมากมายมันมีวัสดุเยอะแยะมากมายมีการผ่าเยอะแยะมากมายคุณรู้ไหมเอางี้เบสิกคุณรู้ไหมว่าการศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยใส่ได้ทั้งหมดกี่จุด
อืม ใช่ ใส่ได้ทั้งหมดกี่จุด
เอาเนี่ยเอาซิลิโคนเข้าไปได้ทั้งหมดกี่จุด
ได้กี่จุด
ห้าจุด
ห้าจุดตรงไหนบ้าง
ห้าจุดมีจักรแร้
อ๋อ
เอ่อจุกแร้ของเราเนี่ยแหละ
จุกแร้แล้วก็ใต้ราวนม
เอ่อจุกแร้อ่ะคุณรู้อะไรมั่ง
จักแร้ใต้ราวนมแล้วก็หลัวหูลม
อ่า
หลัวเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วอะไรแล้วตรงไหนอีกอะ
อ่า มีจักรแร้ปานนมใต้สะดือและหน้าท้อง
สะดือได้ด้วยเหรอ
สะดือได้ด้วยสิคุณเออสะดือและหน้าท้อง
ถ้าอย่างนั้นดาราที่บอกว่าดูสิไม่มีเลยแต่อยู่ตรงนี้
เออให้ไปดูสะดือ
แก้ผ้าดูรับสายก่อนไหมมีสายเหรอ
เออ รับได้ได้ได้อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสาคุณแพตตี
สวัสดีค่ะเสียง
สวัส้ดีค่ะ
ค่ะ
คุณนะเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเวลาใหม่
เปลี่ยนเวลาใหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช
่
วันนี้คนโท่รเริ่มโทรมาเยอะเนื่องจากว่าเปลี่ยนเวลา
ใช่
เปลี่ยนเวลาใหม่
ใหม่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่รีบ
คนเริ่ม
ค่ะ
กลับรีบกลับ
หาเจอ
รีบกลับใช่ไหม
<laughs> พี่ลีเองค่ะพี่ลีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ลีค่ะวันนี้มีอะไรดีๆมาบอกน้องสากับน้องแพตตี้บ้าง
ค่ะ ไม่รู้มีอะไรดีๆว่าฝนจะตกแล้วอะค่ะ
เอาแบบ
อ้าวซะอย่างนั้น
ก็อย่างงั้นนะคะ
โทรมาทักทายว่าเออเปลี่ยนเวลาใหม่ก็
ได้ ค่ะนี่ตอนนี้
มาทักทาย
ตอนนี้กำลังพูดเรื่องหน้าอกหน้าอกอยู่
หน้าอกเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เออถามนิดนึงสิคะคุณสา
ค่ะ
หน้าถ้าหน้าอกใหญ่เลยไปตัดให้เล็กได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จริงเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วมันจะมีรอยทำอย่างที่คุณสาทำอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
หนูไม่ได้ตัดนะหนูเสริม
ไม่ใช่ค่ะตัดแบบตัดแล้วใช้กล้องอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ตัดเนี่ยใช้กล้องเนี่ยหนูไม่เข้า
แต่ถ้าความแต่ถ้าความรู้ของแพตตี้อะแพตตี้ไม่มั่นใจนะแพตตี้เคยถามหมอหมอบอกว่าต้องเอาออกคือมันเป็นก้อนไขมันเราต้องเอาออกหมดหรือเปล่า
ค่ะ มันต้องทำเป็นรูปกรวยอ่ะ
โอ
เออแล้วก็ตัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บ
้ ใช่มันต้องปรึกษาคุณหมอเลยล่ะ
เออเก็บขึ้นไปใต้รักกรงรักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพี่ลีค่ะ
อ๋อมันซ่อนขึ้นไปใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ก็มีมีดารานะคะ
อ๋อ
เอ่อ ที่มีอายุหลายท่าน ก็ทำเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ ก็กลับมาโอเคนะคะ
ค่ะ
แผลเผลอก็สวยดีอื
อ๋อแล้วช่วยบอกสถานที่ได้ไหมคะ
ม
<chuckles>
โอ้อยู่แถวนั้นพระรามสองพระรามสองวิววิววิว
อ๋อโอเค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 ที่คุณสาโอเคค่ะเข้าใจค่ะ <laughs> อย่างนี้
<laughs> กากา <laughs> นะคะพี่ล
กีรณีนี้แพงไหมคะ
แพงไหมเหรอคะ ก็น่าจะมีเอ่อเอ่อโหย
หลักแสนเนาะ
นั่นแหละหลักแสนละค่ะพี่ลีค่ะอืม
เหรอคะโอ้โฮ อายุเยอะแล้วอย่าทำเลยแล้วกัน <laughs>
เนาะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ
<laughs> ปาดไป ปาดไปค่ะพี่ลีค่ะ ปาด
พี่ลีแต่ขออนุญาตดึงเข้าประเด็นเรื่องนี้นิดนึงนะคะพี่ลีเอ่อจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนหรือพี่ลีเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแม่แล้ว
ตัวอย่างคุณแม่ที่อยากให้ลูกพาไปไหน
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีลูกค่ะไม่มีลูกค่ะ
นะเอาเห็นไหม
เห็นไหม ทุกคนเลย่ที่จริง
มีคุณแม แต่ปกติเนี่ยก็พาคุณแม่ไปประจำอยู่แล้วอะค่ะคือไม่ได้สำคัญว่าวันไหนวันอะไรวันคือคือคือเราก็อ่าพาเขาไปกินนู่นกินนี่ประจำอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วพิเศษพิเศษพิเศษวันแม่นี้ไปไหนดีคะพี่
พิเศษนี้เหรอคะก็ส่วนมากจะทำกับข้าวทานที่บ้านกันน่ะค่ะ
ค่ะ
ๆน่ารักอ่ะ
น่าเห็นไหมน่ารัก
เพราะว่าครอบครัวใหญ่แล้วก็ลากพี่ลากน้องมาทานที่บ้านกัน
ส่วนใหญ่
เหมือนสาเลยค่ะ สาก็บอกว่าคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่พาคุณแม่ไปนะ คุณแม่อยู่บ้านดีกว่า คุณแม่ปลื้มค่ะ
<chuckles>
ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มโอ
คุณแม่
เพราะ
เคพี่
ปลื้ม
ปกติก็พาไปข้างนอกอยู่แล้วอะ
รี
อื
ค่ะพาไป
ค่ะ
ม
บ่อยอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้งสองครั้งอะค่ะ
แม่บอกว่าอยู่บ้านเนี่ยแหละสนุกกว่า
สนุกสนุกใช่
<laughs> ใช่ไหมคะโอ้แหมขอบคุณพี่ลีมากๆเลยนะคะขอให้วันแม่ปีนี้มีความสุขมากๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่
นะคะ
ค่ะพี่
ะ
ขอบพระคุณ
ลี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ลี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
นี่
ปลื้มปริ่ม
พอพูดถึงศัลยกรรมหลายคนก็สนใจแต่ถ้าพอได้ยินคำว่าหลักแสนปุ๊บหลายคนบอกไม่โอเค
ทำไม แล้วเจ็บ
เพราะฉะนั้นวันนี้แพตตี้มีหนึ่งไม่เจ็บสองไม่แพง
ค่ะ อ่ะ
สามไม่ต้องไปที่ไหนทำอยู่กับบ้าน
เออเหรอ
แต่ข้อเสียคือถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจแล้วคิดว่าซื้อไปไม่ทำตามที่เราพูด
ว่า อืม
ไม่ต้องซื้อค่ะเพราะคุณจะไม่ได้อะไรเลยถ้าคุณซื้อแล้วไปตั้งไว้เฉย
อ้าว อ๋ออ๋อซื้อไปก็ต้องใช้สิ
ๆถูก
เออ แล้วถ้าใช้แล้วใช้ยังไงใช้ให้มันได้ผลน่ะ
แล้ว แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งคืออะไรปะ
อะไร
คุณจะต้องทิ้งบราเก่าที่ใส่ตอนนี้ทั้งหมดแล้วซื้อบราใหม่
เฮ้ย
เพราะคัพมันจะเปลี่ยน
เฮ้ย จริงดิ
จริงก็หนูเปลี่ยนแล้ว
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพตตี้ แพตตี้กำลังจะบอกว่า แค่แพตตี้เอามาทาถูทาถูนวดนวดนวด มันจะเปลี่ยนครับได้เหรอ เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้เพราะว่ามันสามารถกินคู่ด้วยได้
อ๋อ
นี่เลย พี่สาวน้องๆแนะนำให้ฟังคุณผู้ชมหลายคนฟังให้ดีนะคะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ อืม
Return บี บี Powder ตัวนี้กับ Return บี
ค่ะ
บี Cream
ค่ะ
น้องทรายขอ บี บี Cream ให้คุณพี่หน่อยสิเลิกเรียกทรายเรียกทราย
เออ น้องน้องทรายน้องทราย
น้องทรายเป็นน้องทรายเป็นนี่เป็นรักยม
รา รามิดา คุณต้องเรียกมันรามิดา
เออรามิดารามิดาเป็นรักยมอยู่แถวนี้รามิดารามิดา
เออ นะคะ เออ
เออ <laughs> กล้องอย่าซูมนะ
รามิดา ขอบคุณมากรามิดา
รามิดาขอบคุณค่ะกระเป๋ารามิดาแวบมา
อ้าว ทำไมรามิดาหน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะรามิดา นี่น้องชายคนเดิมหรือเปล่า สุดสวยหรือเปล่า อ๋ออ๋อโอเค โอเค
อย่าทำร้ายน้อง
เอ่อวันนี้สารพิเศษขอขอบคุณรามิดามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยวันหลังเราไม่เรียกทรายดีกว่าเราเรียกรามิดารามิดาเป็นรักยมดีกว่า
ใช่ใช่
เราไม่อยากให้กล้องตัดไปหาน้องแบบนั้นสงสารน้องจริงๆต้องซูมลูกซูมหน้าน้องเลย
อ่ะว่าว่ามา เปิดกล่องแล้ว
นี่ Return บี บี Powder หนูเคยสงสัยว่าจะบ้าเหรอชงกินวันละซองจะบ้าเหรอมันจะทำอะไรได้
อืม บ้าดิฉันไม่ได้ชงกินเลย พี่อ้วนให้ฉีกซองกรอกเลย
คือมันกรอกเข้าปากก็ได้แล้วกินน้ำตามแต่ถ้าเป็นไปได้ให้ชงกินเถอะอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวสำลักคอ
เออ อืม
เคยสำลักแล้วไหม
<laughs> เดี๋ยวมันไอ เดี๋ยวมันไอ
สำลักแล้วเหมือนกินขนมโก๋ไหม
เออเออเออรู้สึกรู้สึก
รู้สึกไหม <laughs> แต่มันอร่อยมากนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้รู้ไหมคะว่าหนูเคยสงสัยว่ากินเข้าไปหนึ่งซองวันหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะช่วยอะไรหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะดิเพราะอะไรรู้ไหมคือบางทีเราแค่คิดว่าคือหนึ่งซองในน้ำเย็นแป๊บหนึ่งดื่มเสร็จแล้วทำไมรู้สึกหน้าอกคัดว่ามีอะไรวะ
ค่ะ
คือกินไปแก้วได้หน้าอกคัดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกล่องหน่อยดิฉันก็พอจะมีความรู้บ้างอะไรบ้าง
ตัวนี้นะคะพี่อ้วนบอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรมากตัวนี้เป็นสารสกัดจากฮอร์โมนเข้มข้นฮอร์โมนที่ไม่ใช่ฮอร์โมนที่เอามาฉีดในร่างกายนะ
โอ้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 
ไม่ใช่ฮอร์โมนที่ทำให้อ้วนไม่ใช่ฮอร์โมนเพศหญิงแต่เป็นสารสกัดจากพืชและสมุนไพรจีนกว่าร้อยชนิด
เออ โอ้
เข้มข้นที่เป็นตัวคือเขาเหมือนกับอะไรสารที่มันสามารถเข้าไปกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเหมือนประหนึ่งกับเรากินถั่วเหลือง
เยอะนะ นี่เขาเป็น food grade เลยนะจ๊ะ
ถูก
สุดๆนะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยกินตัวอื่นมา
ค่ะ
เป็นแคปซูลเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแพตตี้ก็เคยกินไม่ได้ช่วยอะไรและเป็นฮอร์โมนแบบที่กินเข้าไปแล้วคุณจะอ้วนอะ
อืม
เป็นฮอร์โมนแบบกินเข้าไปแล้วอ้วนแล้วมีผลเสียตามมาคือบางคนเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายคุณไม่เคยรู้ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนกินเติมเข้าไปไปปวดหัวหนักเป็นไมเกรนบางทีมีผลผิดปกติทางประจำนงประจำเดือน
เออนะ อืมอืมอืม เอ้า เออ ใช่ใช่อย่างนี้มีไหมไม่มีหรอ
แต่ตัวนี้ไม่มี มันไม่ใช่ฮอร์โมนแบบนั้นไงเป็นสกัดจากธรรมชาติฮอร์โมนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไง
อืม อันนั้นมันเป็นพวกสังเคราะห์ป่ะ
สังเคราะห์
เออ เคมีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนกระเทยอ่ะเอาขอโทษนะคะเหมือนกระเทยบางคนที่ไปฉีดฮอร์โมนอ่ะ
เออ
อันนั้นคือฮอร์โมนที่ไปฉีดเพื่อกระตุ้นเพราะคุณไม่มีฮอร์โมนถูกแต่อันเนี้ยคุณมีฮอร์โมนอยู่แล้วแต่ไปกระตุ้นที่ให้มันเสริมสร้างฮอร์โมนตามธรรมชาติด้วยและเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติด้วย
เพื่อกระตุ้นให้มันมีเออ ค่ะค่ะ อืม
ลดมาก
เลิศเหรอ
อยากจะกินในรายการให้ดูยังไม่ได้ขอคุณแม่เมื่อวานคุณแม่ก็ไม่มาไง
นี่แค่กินเหรอ อ่ะจริงป่ะเออ
คือคุณพิสารรู้ปะกินซองแรกแล้วน้องแบบปี๊ดแบบอ๋อเนี่ยเนี่ยข้างเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบมันคัดขึ้นมาเนี่ยโดนไม่ได้เนี่ยก็เมื่อวานนี้พอดีว่าออกไปแล้วมันเจอตัวอย่างแต่ไม่สามารถเอามากินเพราะมันมีอยู่ซองเดียวก็กินก่อนกลับบ้าน
จริงเหรอ อืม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  เออ
แล้วก็รู้สึกคัดคัดแบบงงๆ
ไม่ไม่ไม่ซอง ซองเดียวคัดเลย
ก็คือเราเป็นคนที่มีฮอร์โมนอยู่แล้วเพราะกินบางตัวอยู่คือจะต้องบอกว่ากินวิตามินบางตัวอยู่
อ๋ออ๋อกินบางตัวอยู่
กินบางตัวอยู่ที่บอกไม่ได้กินบางตัวอยู่เพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องของประจำเดือนอยู่
เออเออเออ อ่ะ
ก็กินบางตัวที่มันเสริมสร้างฮอร์โมนอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วไปอีตัวนี้ไปกระตุ้นฮอร์โมนมันก็ไปกระตุ้นบริเวณนี้ขึ้นมา
มันก็ไปปี๊ดเลย
ปีดปีดนี่ทำไงปีดปีดให้ดูอย่างนี้
เออ
แล้วประเด็นพอกินตัวนี้แล้วน้องคิดว่าน้องจะทาคู่กับตัวนี้
อืม
มันเพราะว่าที่น้องคัดไว้เพราะอะไรสองวันที่ผ่านมาน้องทาแล้วนวดอยู่ในรายการเนี่ยตลอดเว
ฮะ
เจงเดี๋ยวเปิดให้ดู
ทาแล้วเดี๋ยวทาแล้วนวดในรายการเลย
โจพี่สาลองดม
จริงเหรอ
เจงพี่สา
พี่แววเดี๋ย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 วดิฉันไม่เชื่อคุณพี่แววจริงเหรอคะ จริงตากล้องถ่ายบอกว่าจริง
อ้าว ไม่ต้องถามใครเดี๋ยวทำให้ดูวันนี้อะดมก่อนก่อนอื่นดมก่อน
เดี๋ยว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 
พี่เคยได้กลิ่นแบบนี้ในในครีมนวดหน้าอกปะไม่เคยเพราะว่าครีมนวดหน้าอกตัวอื่นเป็นไงคะเหม็น
หอม
เหม็นด้วยหอมด้วยมี
มันมีหอมจนแบบว่าแกจะใส่น้ำหอมมาจากไหน
หอมเกิน
<laughs> หอม
หอมไป
หอมไป เออแต่ตัวนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบพืชๆอ่ะ
แต่บางตัวรู้ป่าวว่าอะไรเหม็น
อืม เออแต่
เหม็นกลิ่นของบางอย่างอะที่เขาใส่
เหม็นอะไร มันเป็น มันเป็นสารกันบูดไง
ใช่แต่อันเนี้ยคุณผู้ชมสามารถแบบ
อืม
เนี่ยมันไม่มีกลิ่นคือมันเป็นส่วนผสมของน้ำด้วยแล้วที่สำคัญตัวนี้มีวิตามินและแร่ธาตุสูงมาก
เฮ้ยมันมันจะกระตุ้นมาเปล่าเนี่ย
กระตุ้นหัวเข่าให้ปูดขึ้นมาเหรอคุณแม่ไหวปะคะ
มันจะคัดไหม <laughs>
นี่นะเดี๋ยวเราจะป้ายลงไปเนี่ยบริเวณทรวงอกแบบนี้
เฮ้ย ไปงั้นเลยเหรอ
เออก็ป้ายอย่างนี้ล่ะแล้ววันนี้ชุดก็ไม่เอื้อเดี๋ยวฉันทำไงดีวะเนี่ย ปลดลงมาเหรอ
เฮ้ย
นี่คุณแม่แล้วเราล้วงเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่ถนัดเนี่ย
เอ้ยแกอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเราก็นวดกันอย่างนี้เลย
อ้าวมันก็นวด
ก็นวดขึ้นมาแบบนี้นี่คุณแม่ดูท่าท่วงท่าในกล่องก่อนเร็วเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะพอจบรายการเนี่ยมักจะโทรเข้ามาถามเยอะมากสำหรับ
ไหนอะ
บี บี ครีมตัวนี้ของพี่อ้วนรีเทิร์น คือบางคนบอกว่าพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาดีจริงไหมต้องถาม
ดิฉันก็อยู่อย่างนี้ดิฉันก็ดูอย่างนี้
อีคุณแม่ไหวปะคุณแม่ดูดีๆเนี่ยลูกทำตามท่าเลยนะท่วงท่าตามนาฬิกาทวนเข็ม
<laughs> ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมายถึงว่าวน วนเอ่อวนนวดวนขึ้นตามลูกศรจากล่างขึ้นบน
ต้องทาสองข้างฉันใช้แบบคุ้มมาก
ก็คือจากล่างขึ้นบนแบบนี้ใช่ไหม
คุ้มมากบอกตรง
เริ่มจากฐานทรวงอกแบบนี้ใช่ป่ะ
เนี่ยใช่
อ๋อ
แล้ววนตามเข็มนาฬิกาให้นะใช้เวลากี่นาทีคุณแม่พูดให้คุณผู้ชมฟัง
อ่าฮะ สามนาที
คุณผู้ชมครีมนวดหน้าอกมีเหรอสามนาทีแล้วมันจะมันจะทำให้คัดแบบที่แพตตี้บอกได้
ไม่แล้วคุณแพตตี้คะคุณต้องนวดอย่างเงี้ยวันละกี่ครั้ง
ครั้งสองครั้งก็พอ
เหรอเช้าก่อนนอนเนี้ยเหรอ
ก่อนนอนกับตอนเย็นก็เออหรือจะครั้งเดียวก็ได้แต่สามนาทีแค่นั้นถามว่าถ้าซื้อไปทำสามนาทีกับ
เอาเหรอ
บางครีมที่บอกสิบห้านาทีไหวปะวะเรา
เออ
ทำยังไงสิบห้านาทีไม่ไหววะ
ใช่ไหม
เนี่ยสามนาทีเกือบจะครบแล้วเนี่ย
เออก็คือแบบว่า
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
คุณ <laughs> คุณนวดคุณนวดไปให้ครีมมันซึมแค่นั้นพอถูกไหม
อืม คุณแม่รู้เปล่าว่าความรู้สึกที่หนูได้
อ่าฮะ
ปกติหนูเคยใช้ครีมนวดหน้าอกมาก่อนเนี้ยหนูทำรายการเคเบิลน่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
มันมีคนเอาครีมมาให้นวดอ่ะ
อืม
มันจะยิบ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 คัน
เฮ้ยมันทำไมมันคันงั้นล่ะ
แล้วก็มันจะแดงพอนวดมันจะแดงขึ้นมาเลย
อ๋อ มันมีพืชชนิดหนึ่งอะ
แต่เนี้ยเย็นใช่ใช่ใช่
ขาวแดงขาวแดงขาวแดงอะไรสักอย่าง
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยมันเย็นแล้วคุณแม่ดูมันใสเห็นปะ
อืมอืม เออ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 
แล้วมันไม่มีความมันนะ
เออเออ
มันเนียนเลยเนี่ยดูดิ
เพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นอะมันมัน
ใช่
อืม
ลดมากอ่ะศูนย์เก้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่งและศูนย์แปดหกเจ็ดสองสองสี่แปดหนึ่งสาม
อ่ะมาว่ามา ค่ะ
สองเบอร์นี้วันนี้พี่สา
เออ เลิศ
ต้อนรับวันแม่คู่นี้ปกติราคา
ค่ะ
ห้าพัน บาท
อ่ะวันนี้เท่าไหร่
สามพันห้าร้อย จบ
ฮ่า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 
แค่นี้โทรเองแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนะ ห้าพันเหลือสามพันห้าบ้าเหรอ เอา
เอาไหม
เอาเอาเลย
อ่ะเอาเลยพี่สาจองไปเลยแล้วคุณผู้ชมก็รีบโทรนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่เข้าใจเดี๋ยวติดตามปากมันแล้วกันให้คุณแม่อธิบายให้ฟังแม่อ้วนรีเทิร์นต่อจากเรา
อืม อ่ะ ค่ะ ได้เลยได้เลยอ่ะศูนย์เก้าหนึ่งนะคะสามศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่งและศูนย์แปดหกเจ็ดสองสองสี่แปดหนึ่งสาม
ถูกต้องเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันก่อนช่วงหน้ากลับมาแบ่งปันความสวยกันค่ะ
อืม ค่ะ ได้เลยจ้า
แม่นี่หนูแบ่งปันอยู่นะ
จริงเหรอเออ